When they went to the temple,
เอาละเมื่อผมไปที่โบสถ์หรือวัดแห่งหนึ่ง
there were many rich men giving lots of money in the offering.
ไปวัดวาจะมันก็มีคนร่ำคนรวยเอาเงินเอาทองมาบริจาคเต็ม
But there was one woman,
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่ง
2 coins,
มีเหรียญแค่2 เหรียญ
not that much,
ไม่ได้มากมายเลย
not a big boy,
ไม่ได้เป็นบิ๊กบอยชายหนุ่มร่างใหญ่แต่เป็นสาวหญิงน้อยร่างเล็ก
little girl. But she put those 2 coins
เธอเอา2 เหรียญนั้นใส่ลงไป
into the offering.
เอาไปใส่ในกล่องของถวาย นั้น
And Jesus says, stop.
พระเยซูบอกว่าหยุด
Listen, my disciples.
สาวกของเราฟังให้ดี
She has given me the most precious gift.
เธอเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุด
More than all of those big boys.
มากกว่าคนเหล่านั้นที่มีกระเป๋าหนาๆ
She gave everything.
เธอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มี
And this story will be told forever.
และเรื่องราวของเธอจะถูกเล่าตลอดไป
And my friends,
พี่น้องครับ
Jesus looks at the hearts.
พระเยซูมองดูที่หัวใจ
He's looking
พระองค์มองดู
for people that are in love with him.
สำหรับผู้ที่กำลังหลงรักพระองค์เหล่านั้น
Revival starts
การฟื้นฟูจะเกิดขึ้น
when you and I fall in love with Jesus again.
เมื่อท่านและข้าพเจ้าหลงรักพระเยซู
So many people
มีคนมากมาย
are trying to build their own kingdom in the name of his kingdom.
พยายามสร้างชื่อเสียงของตนเองในอาณาจักรของพระองค์
<laughs> They're trying to build
พยายามที่จะสร้าง
things in his name
ชื่อต่างๆในชื่อของ คนเขา
that he never called you to build.
ซึ่งพระองค์ไม่เคยเรียกให้ท่านทำเช่นนั้น
And my friends,
พี่น้องครับ
we are not here to make our name great.
เราไม่ได้อยู่ในที่นี้เพื่อให้ชื่อเสียงของเราโด่งดัง
We are here to make his name great.
แต่เราให้ชื่อเสียงของพระองค์เป็นที่เลื่องลือ
Amen.
เอเมน
We're not here to become famous.
เราไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเราจะเป็นคนดัง
We are here to make his name famous.
แต่ให้พระนามของพระเยซูชื่อเสียงโด่งดัง
We're not here to make a mark on this world for us.
เราไม่ได้มาอยู่ที่นี่เพื่อคนที่จะเห็นว่าทำอะไรต่างๆเพื่อเราเอง
We're meant to be here to see his kingdom come.
แต่เราให้แผ่นดินของพระองค์ลงมาอยู่
And when everybody's eyes are looking at each other,
เมื่อทุกๆคนมองไปซึ่งกันและกัน
the kingdom does not come.
แผ่นดินไม่ได้มา
<laughs> But when our eyes are looking at Jesus,
แต่เมื่อสายตาของเราจดจ้องไปที่พระ เยซู
when every eye is on Jesus,
เมื่อทุกสายตาจดจ้องไปที่พระ เยซู
the King of Kings,
ราชาแห่งราชาทั้งหลาย
the Lord of Lords,
เจ้าแห่งเจ้านายทั้งหลาย
then he comes.
แล้วพระองค์ก็จะมา
Then revival comes.
แล้วการฟื้นฟูก็จะลงมา
When Peter stepped out in the water,
เมื่อเปโตรเดินบนน้ำ
he was doing the impossible.
เขาทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
He was walking on water.
เขาเดินบนน้ำไป
But the Bible says
แต่พระคัมภีร์บอกว่า
that he began to look to the left.
เขาก็หันไปทางซ้าย
Oh, such big waves.
โอ้เห็นแต่คลื่นพัด มา
He looks to the right.
มองไปทางขวา
Oh, such big waves.
โอ้ ยคลื่นยักษ์ผ่านมา
And we think to ourselves, oh no, everything is going wrong.
เราก็คิดว่าโอ้แย่แล้วแย่แล้ว
So much storm.
โอ้คลื่นเยอะเหลือเกิน
So much shaking.
โอ้มันมีการสั่นหวั่นไหวเยอะขึ้นเหลือ เกิน
And the Bible says when he was looking at Jesus,
แต่พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเขาจ้องไปที่พระ เยซู
he was above the storm.
เขาอยู่เหนือคลื่นลมนั้น
He was walking on water.
เขาสามารถเดินบนน้ำได้
But when he took his eyes off of Jesus and his will,
แต่เมื่อสายตาของเขาละออกไปจากพระเยซูเมื่อไหร่
he began to sink.
เขาก็จมลงไป
We don't want to sink in our lives.
พี่น้อง เราไม่ต้องการที่จะจม
We don't want to sink.
เราไม่ต้องการที่จะจมลงเอเมน
And so any plan,
ทุกแผนการ
any strategy,
ทุกยุทธวิธี
any idea
ทุกความคิดและเหตุผล
that is not birthed out of the heart of Jesus will fail.
ที่ไม่ได้คลอดออกมาจากพระเยซูมันจะล่มละลาย
The Bible says
พระคัมภีร์กล่าว ว่า
that there will be a day
มันจะมีวันหนึ่ง
when we will be judged.
ที่เราทุกคนจะถูกพิพากษา
We will not be judged because of our sin,
ไม่ใช่ถูกพิพากษาเนื่องจากความบาปของเรานะ
but we will be judged for our works
แต่จะถูกพิพากษาเนื่องจากการงานของเรา
that are done in his name.
ว่าเราทำอะไรในนามของพระองค์
And this fire will burn through this works.
แล้วไฟเนี่ยจะเผาไหม้การงานเหล่านั้น
And if it has been built by wood, hay, and stubble,
ถ้ามันถูกสร้างด้วยฟางหรือไม้
then it will be burnt up,
มันก็จะถูกเผาหมด
and nothing shall remain.
จะไม่มีอะไรหลงเหลือ
Now, wood, hay, and stubble is all around us.
พี่น้องเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นฟางหรือกิ่งไม้มันอยู่เต็มไปหมด
There's many trees around here.
งานพันธกิจมากมายเกิดขึ้น
It's on the earth.
มันอยู่ในโลก
But
แต่
Jesus said that which is from below,
พระเยซูบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาจากพื้นล่าง
that those precious stones,
มันไม่เหมือนกับหินศิลาที่พิเศษ
Those gems,
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นอัญมณีต่างๆ
they will survive the fire.
อัญมณีที่มีค่าเหล่านี้มันก็จะทนไฟได้
So you see, I want you to see the picture now.
ผมก็เห็นภาพนะครับ
When you build
เมื่อเราได้สร้าง
with man's ideas,
ด้วยความคิดและเหตุผลของมนุษย์
with the common things around,
กับสิ่งที่เป็นปกติรอบๆเรา
yes, you can build a big business.
เราสามารถสร้างธุรกิจใหญ่โตได้
Yes, you can build a big ministry.
เราสามารถสร้างธุรกิจใหญ่โตได้
But unless you go deep down into the heart,
นอกจากเสียว่าคุณจะลงลึกเข้าไปสู่ใจ
and your plan is from the heart of God,
แผนการของเจ้านั้นอยู่ในหัวใจของ พระเจ้า
it will not survive the fire.
มันจะไม่ทำให้ไฟเผาผลาญ ทำลายได้
So we are all asking ourselves,
เราเองจะต้องถามตัวเอง
how are we building our lives?
ว่าเรากำลังสร้างชีวิตของเราอย่างไร
Are we building from His will?
เราสร้างชีวิตของเราตามน้ำพระทัยของพระองค์หรือ ไม่
From His desire?
ตามหัวใจปรารถนาพระองค์หรือไม่
Or from our own?
หรือตามใจของเราเอง
See, Apostle Paul
อัครทูตเปาโล
in 2 Corinthians says this:
2 โครินธ์ได้กล่าวไว้ว่า
the love of God compels me.
ความรักของพระเจ้าเนี่ยมันทำให้ข้าพเจ้านั้น compels
Compels, like pushes me forward.
ทำให้ข้าพเจ้านะบากบั่นมุ่งไปสู่ข้างหน้า
The love of God energizes me.
ทำให้ความรักของพระเจ้าทำให้ข้าพเจ้านั้นมีพลัง
So if we are doing something,
ฉะนั้นเมื่อเราทำบางอย่าง
is it done by love?
มันออกมาจากความรักหรือไม่
Because love never fails.
เพราะความรักไม่เคยล้มเหลว
So if I want to preach the gospel,
เมื่อผมต้องการประกาศข่าวประเสริฐ
I don't want to do it for any motivation but love.
ผมจะไม่ทำด้วยท่าทีอื่นใดทั้งสิ้นนอกจากความรัก
Because people are needing a savior.
เพราะว่าผู้คนเนี่ยต้องการพระผู้ช่วยให้รอด
You see, Jesus came to Peter.
เราเห็นเกี่ยวกับการที่พระเยซูมาหาเปโตร
Peter had just denied Jesus 3 times.
เปโตรนี่นะปฏิเสธพระเยซู3 ครั้ง
Peter said, "Oh, Jesus,
เปโตรบอกว่าพระเยซู
I will die with you.
ผมจะตายร่วมกับพระองค์
I will do anything for you.
ผมจะทำทุกสิ่งเพื่อพระองค์
If they take your life, they have to take mine first."
ถ้าจะมาเอาชีวิตของพระองค์เอาชีวิตผมไปก่อนเลย
And that's passion, right? That's passion.
โอ้นั่นคือใจที่มันเร่าร้อนร้อนรนใช่ไหมล่ะ
But it was not real.
แต่มันไม่ใช่ของแท้
Passion can come out of anger.
ความร้อนรนนี่นะมันอาจจะมาจากความโกรธที่อยู่ในใจเราก็ได้
You can be a passionate, angry person.
เราอาจจะมีความร้อนรนมากแต่เต็มไปด้วยความโกรธอยู่ภายใน
Passion can come out of fear.
ความร้อนรนอาจจะออกมาจากการกลัวก็ได้
And I think that that came out of fear in Peter's heart.
ผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดจากความกลัว
<laughs>
จึงทำให้เขาพูดเช่นนั้น
Yeah?
จริงไหม
So passion does not mean right.
ความร้อนรนตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าถูกต้องเสมอไป
<laughs> Like, hey! Doesn't mean it's right.
ไม่ได้หมายความว่าถูกต้องเสมอไป
Because passion can be deceiving.
เพราะ ความร้อนรนเนี่ยอาจจะถูกหลอก
Unless it comes from love.
นอกจาก ความร้อนรนนั้นมาด้วยความรักเท่านั้น
And so we know the story. Peter didn't do good.
เราก็รู้ดีใช่ไหม
Yeah?
ว่าเปโตร อะไรเกิดขึ้นกับเขานะเมื่อ
The roosters were crowing, okay.
ไก่ขัน
<laughs>
เรื่องราวก็รู้นะเมื่อไก่ขันสาม
And now Peter, who was like, I will do anything. I am a big man.
ณเวลานั้นโหเปโตรเนี่ยยืดอกว่าฉัน สามารถทำได้
I am passionate for Jesus.
ทุกอย่างฉันมีความร้อนรนเพื่อพระเยซู
Now he denies Jesus 3 times.
แต่เขาปฏิเสธพระเยซู3 ครั้ง
Something is wrong.
มันมีบางอย่างที่ผิดปกติ
And now Jesus, he loves Peter.
แต่พระเยซูรักเปโตรมาก
He cares about Peter.
ห่วงใยเกี่ยวกับเปโต ร
Even though his heart was wrong.
แม้หัวใจท่าทีภายในผิด
He wants to use Peter.
แต่พระองค์อยากจะใช้เปโตร
Peter had given up on himself.
โอ้เปโตรนั้นยอมแพ้ละ
He had given up on his calling.
ยอมแพ้ต่อการทรงเรียกที่มีต่อ เขา
He went back to the fishing boat.
กลับไปเป็นชาวประมงหาปลาเหมือนเดิม
He was still a terrible fisherman. He caught nothing.
โอ้
<laughs>
แต่ยังไงก็จับปลาบ่ได้
Right?
ใช่ไหมล่ะ
<laughs> He had given up.
เขายอมแพ้ละเวลา นั้น
And maybe you are here today.
ไม่แน่อาจจะมีบางคนที่นี่
God spoke to you many years ago.
พระเจ้าได้เรียกท่านมาหลายปีที่ผ่านมา
He has a call.
พระองค์การทรงเรียกของพระองค์มีเหนือชีวิตท่าน
He has a destiny.
พระองค์มี จุดหมายปลายทางให้ท่าน
Maybe you are like Peter,
บางทีท่านอาจจะเหมือนเป โตร
and you were passionate about it,
โหมีใจเร่าร้อนมาก
but you took your eyes off of Jesus.
แต่ท่านหันสายตาออกจากพระเยซู
Maybe you got filled with anger,
บางทีท่านอาจจะเต็มไปด้วยความโกรธ
frustration,
ความเครียด
maybe fear.
หรือความกลัว
And maybe You find yourself fishing again.
โอ้บางทีท่านอาจจะกลับไปจับปลาเหมือนเดิม
You say, God, what was that?
พระเจ้าอะไรกันนักกันหนา
For 3 years, I was so close with you. We were doing miracles.
3 ปีนะอยู่ใกล้ชิดพระเยซูตลอด
It was amazing.
มันเป็นอะไรที่ อัศจรรย์
You were with me.
พระองค์อยู่กับผม
But now I'm throwing nets in and out, no fish.
แต่วันนี้ต้นแห่ก็ไม่ได้ปลาสักตัว
But Jesus,
แต่พระเยซู
he doesn't give up.
พระองค์ไม่เคยยอมแพ้
He's waiting on the shore.
พระองค์รอคอยที่ริมแม่น้ำพระองค์กำลังเตรียมอาหารให้เขาเรียบร้อย
He's prepared a meal. He's cooked fish that you haven't caught.
โอ้ย
<laughs>
เนี่ยย่างปลาที่เราไม่ได้จับมาเอง
And he says, come.
พระองค์บอกว่ามามามา
When Peter looks at Jesus again,
เมื่อเปโตรมองดูพระเยซูอีกครั้ง
he didn't even take off his jacket.
เขานะไม่
He didn't take off his robes.
เขาไม่ได้เอาเสื้อคลุมของเขาออกไป
He didn't wait to get rowed back to shore.
เขาไม่จำเป็นจะต้องรอไปถึงริมฝั่ง
Because now he sees him again.
ตอนนี้เขาได้เห็นพระเยซูอีกครั้ง
He had taken his eyes off of Jesus.
ครั้งหนึ่งหันสายตาออกจากพระเยซู
But now he sees him again.
ตอนนี้เขาเห็นพระเยซูอีกครั้ง
And everything inside of his heart
ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในเขา
says, I want Jesus.
บอกว่าพระเยซูผมต้องการพระองค์
I don't care about anything else.
ผมไม่สนใจเรื่องอื่นใดๆ อีกแล้ว
I don't care about the fish. <laughs> I don't care about the fish.
ผมไม่สนใจแม้กระทั่งปลาเหล่า นั้น
I don't care about the boat.
ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรือของผมอีก
I don't care about the dream I had.
ผมไม่สนใจว่าผมฝันอย่างไรอีก แล้ว
I don't care about the plans I had.
ผมไม่ได้สนใจกับแผนการของผมอีกแล้ว
I see Jesus.
ผมเห็นพระเยซู
I want Jesus.
ผมต้องการพระเยซู
And so he runs, he swims to Jesus.
เขาจะวิ่งไปหาพระเยซู
And then he goes to him. He said, Jesus, I'm here.
แล้วเขาก็เข้าไปหาพระองค์พระเยซูผมอยู่นี่
I'm back.
ผมกลับมาแล้ว
And he thinks Jesus is going to be mad at him.
และตอนแรกเขาก็คิดว่าพระเยซูคงโกรธเขาแน่
Why did you deny me?
ทำไมเจ้าถึงปฏิเสธเรา
Why did you get filled with fear?
ทำไมเจ้าเต็มไปด้วยความกลัว
Why did you get frustrated?
ทำไมเจ้าถึงเครียดจัง
Why did you get angry?
ทำไมเจ้าถึงโกรธ
You said so many things.
องค์อาจจะพูดหลายอย่าง
But Jesus looks at him with love.
แต่พระเยซูมองดูเขาด้วยความรัก
He says, I'm not giving up on you.
เราไม่เคย ล้มเลิกเหนือชีวิตของเจ้า
Look at me.
จงมองดูสายตาของเรา
Peter, do you love me?
เปโตรเจ้ารักเราหรือ
Feed my sheep.
จงเลี้ยงลูกแกะของเรา
Peter, do you love me?
เปโตรเจ้ารักเราหรือ
Feed my lambs.
จงเลี้ยงลูกแกะเล็กๆของเรา
Peter, do you love me?
เปโตรเจ้ารักเราหรือ
At that moment,
ณเวลานั้นเอง
Peter begins to weep
เปโตรก็เริ่มร้องไห้
because he knew what Jesus was doing.
เพราะเขารู้ว่าพระเยซูกำลังทำอะไร
Jesus was reinstating him into his calling.
พระเยซูกำลังบอกเขาถึงการทรงเรียกที่มีต่อเขาคืออะไร
Jesus was giving back his calling to Peter.
พระองค์นำการทรงเรียกกลับคืนมาให้กับเปโตร
He had given up on it.
เขาได้ล้มเลิกไปแล้ว
He had forgotten it.
เขาลืมไป แล้ว
He said, I messed up.
โอ้ยเขาสับสนไปหมดแล้ว
But Jesus says,
แต่พระเยซูบอกว่า
do you love me?
เจ้ารักเราหรือ
What was he doing?
เขากำลังทำอะไร
He was giving us the only reason.
เขาได้ให้เหตุผลเดียว
The only reason why we serve him.
เหตุผลเดียวที่เรารับใช้
That everything we do
ว่าทุกสิ่งที่เราท
is done out of a burning love for him.
ำมาจากหัวใจที่รักที่มีต่อพระองค์
That the love of God pushes us forward.
ความรักของพระเจ้าได้พุชได้นำเราออกไป ข้างหน้า
The love of God compels us.
ความรักของพระเจ้าให้เรามีพลังที่จะ ก้าวต่อ
The love of God moves us.
ความรักของพระเจ้าเคลื่อนเราไปข้างหน้า
And when we don't have this in our hearts,
เมื่อเราไม่มีสิ่งนี้ในใจเรา
we will find us in an empty boat with no fish.
เราก็จะมีอยู่ในสถานการณ์เดียวกันที่มีเรือแต่ไม่มีปลาเลย
Amen.
เอเมน
How great you have fallen if you lose your first love.
พี่น้องเราได้สูญเสียความรักดั้งเดิมไปขนาดไหน
Everything is lost.
ทุกสิ่งทุกอย่างสูญเสีย
You lost the whole meaning, the whole purpose.
เราสูญเสียความหมายและวัตถุประสงค์ทุกอย่าง
Yes, he has wonderful plans.
แน่นอนพระองค์มีแผนการที่พิเศษ
<laughs> I'm not even halfway through my notes. <laughs> The Bible says in Psalms 139,
สดุดี139
Search me, O God,
จงสำรวจข้าพเจ้าด้วยเถิดพระองค์ เจ้า
and know my heart.
และรู้ใจของข้าพเจ้า
Test me
ทดสอบข้าพเจ้า
and know my anxious thoughts.
รู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ภายใน
See if there's any offensive way in me.
ว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องในใจของข้าพเจ้าไหม
And lead me in the way everlasting.
และขอนำข้าพเจ้าเดินในทางที่นิรันดร์เถิด
There comes a time,
มันจะมีช่วงเวลา
hopefully every day, <laughs>
อาจจะเป็นทุกวันก็ได้
Where you stand before Jesus
ที่เรายืนต่อหน้าพระเยซู
and you open up your heart
และเปิดใจของเรา
and say, Jesus,
บอกว่าพระเยซู
come into the garden of my heart.
ขอเข้ามาสำรวจในใจของผมด้วย
If there's any attitude,
มีอะไรไหมที่ซ่อนอยู่
any frustration,
มีความเครียดความกดดัน
any anger,
มีความโกรธโมโห
anything, Lord,
มีอะไรไหมพระองค์
in my heart
ในใจของผม
that is stealing the first love,
ที่ขโมยความรักดั้งเดิมออกไป
that is taking my love away from you,
เอาความรักที่ผมมีต่อพระองค์ออกไป
that is taking my eyes off of you and looking at the wind and the waves.
ที่หันสายตาของผมออกหันออกจากพระองค์ไป
Jesus, show me
พระเยซูโปรดสำแดงให้ ผม
what is in my heart.
ว่ามีอะไรอยู่ภายในใจผม
Because the most important thing in my heart
เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในใจของผมนั้น
is I want to love you.
คืออยากจะรักพระองค์
I want my eyes on you.
อยากจะให้สายตาจดจ่อไปที่พระองค์
We live in a world where there's many problems.
เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่มีปัญหาหลายอย่าง
But if you want to be more in love with Jesus 1 year from now than you are now,
แต่ถ้าท่านปรารถนาที่จะรักพระเยซูมากกว่าตั้งแต่ปีนี้มากกว่าปีที่ผ่านไปทั้งหมด
we have to protect our first love.
เราจะต้องรักษาความรักดั้งเดิมครั้งแรกของเราไว้
We don't want to come to Jesus one day.
เราไม่อยากจะมาหาพระเยซูในวัน หนึ่ง
And like in my case, okay?
เหมือนกับเคสของ ผม
I gave my life to Jesus at 17.
ผมถวายชีวิตของผมแด่พระเยซูเมื่ออายุ 17
And I said, Jesus, I fell in love with you.
ผมบอกว่าพระเยซูผมหลงรักพระองค์
I long for you.
ผมปรารถนาพระอ งค์
I loved you with everything in me.
ผมขอพระองค์ทำทุกสิ่งในชีวิตของผมได้เลย
1 year goes by.
เมื่อปีแต่ละปีผ่านไป
Uh-oh, uh-oh, uh-oh.
มันก็ดิ่งลง ทุกที
Going down, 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 down.
ดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง ดิ่ง ลง
Oh, I have a big church now.
ตอนนี้ผมมีโบสถ์ใหญ่ แล้ว
I have a big ministry.
โอ้งานเยอะแล้ว
Oh no, oh no, oh no.
โอ้ไม่ไม่ ไม่
But look how fruitful I am.
ดูสิผมเกิดผล มากมาย
Look what a big man I am.
โอ้ผมมีชื่อเสียงใหญ่โต
Look how famous I am.
ผมโด่งดังเหลือเกิน
But if I look into my heart
แต่ถ้าผมมองดูที่ใจของผม
and I say, God, what is in my heart?
โอ้พระเจ้าอะไรเกิดขึ้นกับใจของผมเนี่ย
He says to me, you have fallen
พระองค์บอกกับผมว่าเจ้าตกหล่นลง ไปแล้ว
from a very high place.
จากที่ที่มันสูง
And I don't want you to get to heaven and you are down here.
และเราไม่อยากให้เจ้าเข้าสวรรค์โดยมีใจที่ตกต่ำเช่นนั้น
<laughs> I don't want to get to heaven and say, Jesus, I'm down here, but look at all I've done.
ผมไม่อยากไปหาพระเยซูแต่ใจของผมมันตกต่ำแล้วแต่หันไปบอกโอ้งานเต็มไปหมดข้างหลัง
Jesus will look at me.
พระเยซูจะมองไปที่ผม
He says, I wanted you
เราต้องการเจ้า
before that.
เหนือสิ่งเหล่านั้นทั้งหมด
I wanted your heart.
เราต้องการหัวใจของ เจ้า
I wanted your love.
เราต้องการความรักของ เจ้า
I wanted your life.
เราต้องการชีวิตของเจ้า
Before I wanted that.
ก่อนที่จะต้องการสิ่งเหล่านั้น
That's good.
สิ่งเหล่านั้นมันดี
But I've missed you.
แต่เราคิดถึงเจ้ามาก
And I've been waiting for you
เรารอคอยเจ้าเสมอ
for all of these years.
ตลอดเวลาหลายปี
Because you put serving and ministry before me.
เพราะว่าเจ้าให้ความสำคัญแก่พันธกิจและการรับใช้มากกว่าเรา
God knows what's in our hearts.
พระเจ้ารู้ว่าอะไรอยู่ในใจเรา
God knows.
พระเจ้ารู้
He knows.
พระองค์รู้
He's not impressed by us saying, oh, look at how big I am.
พระองค์ไม่ได้ภูมิใจว่าผมมีชื่อเสียงใหญ่โต อะไร
The Bible says you must become like a child to enter the kingdom.
พระคัมภีร์บอกว่าเราจะต้องยอมเป็นเหมือนเด็กๆเหล่านั้นที่จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า
I don't want to look at myself like a big man.
ผมไม่อยากจะมองดูตัวเองว่าเป็นผู้ใหญ่โตอะไร
<laughs> I want to be a dicklick. <laughs>
แต่ผมอยากจะเหมือนกับเด็กเล็กๆอยากจะเป็นเหมือนเด็กชายเล็ก
I want to be a little boy that comes with what I got to Jesus.
ๆที่มาหาพระเยซูด้วยสิ่งที่มีเล็กน้อยให้พระองค์
I only have a little bit, Jesus.
พระเยซูผมมีแค่นี้แหละที่อยู่ในมือของผมนี่แหละ
<laughs> But I know
แต่ผมรู้ว่า
when I give you what I have
เมื่อผมให้ในสิ่งที่ผมมีให้พระองค์
and it comes into your hands,
แล้วเมื่ออยู่ในมือของพระองค์เมื่อไร
it's now in the hands of Jesus.
นี่แหละตอนนี้อยู่ในมือของพระเยซูเรียบร้อย
And he will multiply it.
และพระองค์จะทวีคูณ
And he will feed the thousands.
พระองค์จะเลี้ยงคนเป็นพันๆไม่ใช่ผมเป็นผู้คนใหญ่คนโต
Not because I'm a big man, because I'm a little child
แต่ผมเป็นเด็กน้อย
that's still trying to figure out how things work.
โอ้ยผมก็คิดว่าเอ๊ะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
I'm not an expert.
ผมเองนะไม่เป็นผู้ชำนาญอะไร
And I don't want to be an expert.
และผมก็ไม่อยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรหรอก
<laughs> Because if you become an expert, you don't need him.
เพราะว่าถ้าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเมื่อไรเราไม่ต้องการพระเยซูแล้ว
If you become an expert, you don't need to trust him.
เป็นผู้เชี่ยวชาญเมื่อไรไม่ต้องวางใจใน พระองค์แล้ว
You know how this works.
เพราะเรารู้ว่าจะทำยังไง
You have all the plan.
โอ้ยมีแผนการทั้งหมดอยู่ในมือ
No, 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 no.
ไม่เลย
<laughs> Little boy.
เป็นเด็กเล็ก
I'm a little boy.
ๆผมเป็นแค่เด็กเล็ก
And I want to be known in heaven
ๆผมอยากจะเป็นที่รู้จักที่สวรรค์
more than I'm known down here.
มากกว่าคนในโลกรู้จักผม
Because I'm not living for down here.
เพราะผมไม่ได้ดำเนินชีวิตสำหรับโลกนี้
I'm living for out there.
ผมดำเนินชีวิตเพื่อสวรรค์
That one day when I get up there,
ข้างบน เพราะวันหนึ่งเมื่อผมขึ้นไปที่
all the angels are like, oh, yay!
ทูตสวรรค์ก็จะชื่นชมยินดีต้อนรับ
We've been watching you
โอ้เรามองเจ้าตลอดเวลา นะ
through all the pain,
เกี่ยวกับ
all the hardship.
ไม่ว่าความเจ็บปวดความยากลำบากที่ท่านเผชิญ มา
You are a friend of God.
เจ้าเนี่ยเป็นมิตรสหายของพระเจ้าจริงๆ
<laughs> And so all the angels are like, woohoo!
อ้าวแล้วทูตสวรรค์ก็จะชื่นชม ยินดี
He got it right.
โอ้เขาทำถูกต้องแล้ว
I don't want to go to heaven. And I'm like, angels, look what I did.
ผมไม่อยากไปที่สวรรค์แล้วทูตสวรรค์ทั้งหลายบ่ายหน้าหนีหมดเลย
<laughs> And they're like, <laughs> good try, buddy.
ไอ้ยา
<laughs>
ไอ้ยาเลยนะ
Amen. <laughs> I don't know what the next month holds or the next years.
ผมไม่รู้เดือนหน้าหรือโน่นปีหน้าอะไรจะเกิดขึ้น
But I'm looking at him.
แต่ผมจดจ่อไปที่พระองค์เท่านั้น
And I'm following him.
และผมกำลังติดตามพระองค์อยู่
Wherever he goes,
ไม่ว่าพระองค์จะไปที่ไหนก็ตาม
whatever he wants me to do,
ไม่ว่าพระองค์อยากจะให้ผมทำอะไร ก็ตาม
I want to follow the Lamb of God.
ผมอยากจะติดตามลูกแกะของ พระเจ้า
I don't have a plan. I have a plan. His name is Jesus.
ผมไม่มีแผนแต่ผมมีแผนคือพระเยซูเท่านั้น
<laughs> And that's who my eyes are on.
นั่นคือสิ่งที่สายตาผมจดจ้องอยู่
So right now I am here. <laughs>
แม้กระทั่งเวลานี้ผมอยู่ที่นี่
And I believe that I'm here by God's will.
ผมเชื่อว่าผมอยู่ที่นี่เพราะน้ำพระทัยพระเจ้า
Because he wants to bring revival in our hearts.
เพราะพระเจ้าต้องการนำเกินฟื้นฟูให้เกิดขึ้นในใจของเรา
Revival out there won't happen until it happens in here.
การฟื้นฟูข้างนอกจะไม่เกิดขึ้นนอกจากมันเกิดขึ้นภายใน ก่อน
We all cry, revival, Lord, send revival.
เราอธิษฐานพระเจ้าส่งการฟื้นฟูมาด้วย
And God's like, hey, yeah, revival's in here.
พระเจ้ามองลงมาเอ๊ะการฟื้นฟูมันอยู่ในใจคุณนะ
<laughs>
Amen.
Right? If you want revival and fun,
ถ้าท่านต้องการให้การฟื้นฟูเกิดขึ้นที่ฝัง
it starts with us.
มันเริ่มกับเราทุกคน
Not out there. No, God's not going to be like, poof, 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 be like all around.
ไม่ใช่คนข้างนอกนะครับ
Revival starts here.
การฟื้นฟูเนี่ยมันเกิดจากภายในเราก่อน
Amen?